หวัดดีนะครับผมวันนี้ก็ทำรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคลิก 125นะครับผมตัวใหม่นะครับ อันนี้ก็มาเปลี่ยนเบรกนะครับ จากเบรกที่วางด้านบนนะครับ มาไว้ตรงด้านหลังนะครับ อันนี้รถพี่เขาก็เป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ไปแล้วนะครับ มัน จะแตกหมดแล้วนะครับ อันนี้มันเก่านะฮะหลายปีแล้วนะครับผม แต่ว่าเบรกยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเลย อ่ะ นี่รถไม่ได้ล้างนะครับ ตามสภาพประมาณนี้นะครับ นี่สายเป็นสายเก่านะครับ มันยาวไม่พอนะครับ ยาวสุดแค่นี้นะครับ สายมันเลยเหมือนจะ ตึงๆนะครับผมนะครับ อันนี้ ใช้เป็นปั๊ม ADV นะครับผม ADV แท้นะครับ แล้วก็ ทำขาเนี้ย ทำขานี้ขึ้นมาใหม่นะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าถ่ายดู มุมนี้นะครับ ถ้างานแบบนี้ถ้าหากใครสนใจก็ลองทักทายมานะครับผม อันนี้ปั๊มแท้นะครับ เบิกมาเองก็ได้นะครับผม สายนี่ใช้ยาวประมาณ
94 นิ้ว
94 นิ้วยาวไป92 นิ้วก็แล้วกันนะครับ ประมาณ 91 92 นิ้ว
94 ไปเลย
จะพอ
เผื่อไว้หน่อย
เอา 94 นะ สำหรับคลิกนะครับ 94 นิ้วก็ได้นะครับผมเผื่อไว้นะครับ มันจะสั้นไปนะครับ แบบนี้มันจะสั้นไป แต่ว่าถ้า เอามาจริงๆเผื่อเลยก็ 94 นิ้วนะครับ อันนี้สายผมก็เก็บให้แบบ เรียบร้อยนะครับผมด้านบน ช่วงห่างมันจะห่างจาก ข้างนี้ก็ท่อนะครับ ข้างนี้ก็จาน มาหาจานก็ ไม่ถึงนะครับ มาหาท่อก็ไม่ถึงนะครับ แล้วก็ล็อกไว้ช่วงนี้นะครับ ล็อกไว้ช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้นะครับ นะ อันนี้ผมยังมีรถรอต่อคิวอีกหนึ่งคันนะครับ โนนโฟกัสไม่ได้อีกกล้องนี่คันนี้คันสีแดงนะครับผม <laughs> คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นรถคลิก125นะครับ เดี๋ยวถ่ายไว้เผื่อไว้ออก เสียเงินไปเยอะ เสียเงินเยอะถ่ายไว้ก่อนครับอันนี้รถวินเหมือนกันครับ <laughs> 2543ครับงวดนี้ออกไหมนะครับ ออกแน่ๆเสียเงินเยอะดูมุมนี้บ้าง ที่นั่งนั้นแหละ เห็นอยู่ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง
จะสวย
ดูดันสวยขึ้นนะครับ ปั๊มใหญ่ขึ้นนะครับ ปั๊มเล็กปั๊มเก่าของเขาเนี่ย ผมวางไว้ ด้านบนตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย มันเล็กไปนะครับ เขาบอกมันเล็กไป อยากได้ปั๊มใหญ่ๆก็เลยใส่ปั๊มตัวนี้เลยนะครับ นี่ ใหญ่ๆเลยนะครับ โอเคนะครับแค่นี้นะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม เดี๋ยวคลิปถัดไปค่อยว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม